นางเอกดังประกาศข่าวดี ลุ้นปีนี้แฟนไฮโซเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน คบหาดูใจกันเข้าสู่ปีที่ 6 แล้วสำหรับคู่ของนักแสดงสาวหน้าเด็ก ออม สุชาร์ มานะยิ่ง กับนักธุรกิจหนุ่มพันล้าน แอม พิพาน องค์โฆษิต ซึ่งแฟนคลับเองก็ลุ้นงานวิวาห์ของทั้งคู่แล้ว เพราะช่วงหลังๆมานี้ควงกันไปเที่ยวต่างประเทศ และมีโมเมนต์หวานออกมาให้ได้เห็นอยู่บ่อยๆ ล่าสุด 10 กุมภาพันธ์ 2566 ออม สุชาร์ได้เล่นเอฟเฟกต์หมุนวงกลมในติ๊กต็อก ทำนายเกี่ยวกับดวงความรักในช่วงวาเลนไทน์ปีนี้ ซึ่งออมหมุนไปในคำว่าแต่งแน่ปีนี้ บอกเลยว่าเจ้าตัวเขินสุดอะไรสุด หลังจากนั้นต่างมีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์มากมาย